สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบรรยากาศการเรียนการสอนที่ Modify Watch Training Center นะครับ แล้วก็น้องเอนะครับ วันนี้มาเรียนคอร์สขัดตัวเรือนนะครับ ในคอร์สขัดตัวเรือนเป็นวันสุดท้ายนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์นะครับ เนื่องจากน้องเขาไม่สะดวกนะครับ เนื่องด้วยต้องเดินทางไป มาลดีฟนะครับ ก็เลยต้องให้วิชาการเขียนพรายน้ำนะครับ ไว้เป็นท่าไม้ตายนะครับ เพื่อจะต่อยอดในการงานอาชีพนะครับ ซึ่งวันนี้น้องมาเรียนอีกวันหนึ่งนะครับ อาจารย์จิวนะครับ ก็ได้สอนวิธีการเขียนพรายน้ำแล้วก็การผสมสีพรายน้ำนะครับ แบบถูกวิธีให้นะครับ แล้วก็น้องเอนะครับ มี plan ว่าจะมาต่อในคอร์สเรียนขั้นพื้นฐานนะครับ เพราะว่าชื่นชอบในนาฬิกานะครับ แล้วก็มีความฝันว่าอยากจะซ่อมนาฬิกาเป็นนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ ที่ไม่ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์นะครับ ได้ทำความรู้จักกันมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าเชื่อว่าเดี๋ยวน้องเอก็จะกลับมาเรียนในคอร์สพื้นฐานนะครับ แล้วก็จะได้เจอกันอีกครั้งในโอกาสหน้านะครับ หลาย ๆ ครั้งนะครับที่ได้ทำการสัมภาษณ์นะครับ มีหลาย ๆ ท่านที่ชื่นชอบในนาฬิกา แล้วก็มี passion นะครับในการมาเรียนซ่อมนาฬิกา หรือหลาย ๆ ท่านเรียนนาฬิกาไปเพื่อประกอบธุรกิจนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ท่านนะครับที่มีความฝันที่อยากจะซ่อมนาฬิกาเป็นนะครับ เป็นนาฬิกาของตัวเองนะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องส่ง service นะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่จะมาเรียนซ่อมนาฬิกากับทาง MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.modify-watch.com นะครับ เข้าไปติ๊กที่คอร์สเรียนนะครับ ก็จะมี 3 คอร์สหลักๆ เลยนะครับ ก็ตั้งแต่คอร์ส basic นะครับ คอร์สพื้นฐานนะครับ ก็จะปูพื้นฐานให้ตั้งแต่ไม่มี basic เลยนะครับ สอนให้ทุกอย่างเลยนะครับ ในระดับเบื้องต้นนะครับ โดยที่ว่าไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานในการซ่อมนาฬิกามาก่อนก็เรียนได้นะครับ แล้วก็คอร์สที่ 2 นะครับ จะเป็นคอร์ส Advanced นะครับ คอร์สนี้จะสอนเรื่องของการซ่อมนาฬิการะบบจับเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบถ่านหรือว่าระบบ automatic นะครับ แล้วก็คอร์สที่ 3 นะครับ จะเป็นคอร์สเรียนขัดนะครับ ก็คือคอร์สที่น้องเอเรียนอยู่นะครับ ฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิป สำหรับวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ